ใครเป็นสายทุเรียนต้องเตรียมกด save คลิปนี้ไว้เลย ในงานเขาขายแค่ห้าบาทราคานี้ไม่เกินจริง มีเงินแค่หลักสิบก็ได้กินทุเรียนอร่อยๆกันแล้วแถมเขายังมีนาทีทองขายทุเรียนลูกละ
มี แล้ว
เก้าสิบเก้า บาทพูดไปเขาไม่ได้มีนิดเดียวเขามีเป็นร้อยลูกเลยนะ
ที่
วันนี้ต้องพามาชูที่งานทุเรียนExpoสี่มุมเมือง
นะ
สองพันยี่สิบสี่ งานเขาจัดตั้งแต่วันที่
สี่
ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก พฤษภานี้ เป็นอีกหนึ่งงานที่ใครชื่นชอบการกินทุเรียนต้องห้ามพลาดเลย
นี้
เพราะเขาได้รวมชาวสวนทุเรียนจากทั่วประเทศมาไว้ที่นี่
เลย
มีทั้งทุเรียนสายพันธุ์ยอดนิยม และสายพันธุ์หากินยากมางานนี้คือมีหมดไม่ว่าจะเป็นก้านยาวหมอนทองป่าละอูหลงลับแลหลินลับแลภูเขาไฟศรีสะเกษก็หาซื้อกันง่ายๆได้ที่นี่จริงๆ
และ ไม่ หลิ นี่
คือมีทุกสายพันธุ์เลยแต่เราไล่ให้ไม่หมดในงานเขายังมีจัดนาทีทองทุกวัน
แถม
อย่างร้านเอกกันเองเขาก็ขายทุเรียนพูละห้าบาทเท่านั้นทุเรียนคือดีเลยเปลือกบางเม็ดนิดนึง
อืม ทุ
นี่ยังไม่หมดนะภายในงานยังมีนาทีทองทุเรียนลูกละ เก้าสิบเก้า บาทคือใหญ่เกรดดีไม่ใช่ไซส์ตกเกรดจ่ายเงินแค่หลักสิบก็ได้กินทุเรียนดีๆกันแล้วส่วนใครอยากกินทุเรียนเนื้อดีๆเราก็แนะนำเป็นร้านอานนท์เจ๊จันเป็นเนื้อความสวยระดับ
ลุก จ่าย ส่วน เป็น
วี ไอ พี เลยที่ร้านเขาขายทั้งส่งและปลีกแถมยังมีโปรดีๆอีกด้วย
ที่
แต่ถ้าอยากได้ทุเรียนที่สุกพร้อมทานเราแนะนำร้านซับลูกจันหลักๆเขาจะขายเป็นหมอนทองและก้านยาวเลยร้านนี้
อืม
ราคาคือดีเนื้อดีมาก ในงานไม่ได้มีร้านแค่นี้นะเขายังมีอีกหลากหลายเลยแถมเขายังมีโปรให้ทุกร้าน
มาก แถม
ที่สำคัญเขามีทั้งราคาปลีกแล้วก็ราคาส่งเปิดขาย
ที่ เปิด
ยี่สิบสี่ ชั่วโมงถูกใจร้านไหนก็ไปจัดส่วนนี้เป็นบรรยากาศวันแรกที่เรามา เขาจะมีการแข่งขันปอกทุเรียนและกินทุเรียนจูดีนะเราลงทะเบียนไม่ทันอย่างนั้นเราได้เป็นผู้ชนะแล้วไหนใครเคยกินทุเรียนได้มากสุดกี่พูคอมเมนต์บอกเราหน่อยเป็นอีกหนึ่งงานที่ใครชื่นชอบการกินทุเรียนเราไม่อยากให้พลาดเลยวันนี้เราขอขับรถคันนี้กลับบ้านก่อนนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์แท็กเพื่อนที่ชอบกินทุเรียนและมากัน
มา ดี แล้ว เป็นอีก งั้น นะ